การเลือกซื้อปลั๊กไฟที่ได้มาตรฐาน ปลั๊กไฟถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในบ้าน สำนักงาน ร้านค้า ร้านอาหาร มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายราคาให้เราเลือกซื้อกัน และหาซื้อได้ง่ายมีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไป แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าปลั๊กไฟที่เราเลือกซื้อมานั้นได้มาตรฐานและมีคุณภาพ 7 วิธีการเลือกซื้อปลั๊กไฟที่ถูกต้อง 1. หัวปลั๊กต้องเป็นแบบกลม ขาเสียบต้องเป็นแบบ 3 ขา และอีก 2 ขาต้องมีการหุ้มฉนวนกันไฟ เพื่อป้องกันในขณะที่เราใช้งาน เสริมความปลอดภัยได้อย่างดีเยี่ยม 2. สายปลั๊กไฟ สายที่หุ้มฉนวนกันไฟต้องมีความหนา และมีความยืดหยุ่นที่ดี จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้ไฟรั่วในขณะที่เราใช้งาน สายปลั๊กไฟจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก 3. เบรกเกอร์สวิตช์จะเป็นตัวช่วยเมื่อขณะที่มีไฟเกินหรือไฟลัดวงจร จะช่วยปกป้องชีวิตและทรัพย์สินภายในบ้าน ไม่ให้เกิดความเสียหายที่จะตามมา เบรกเกอร์สวิตช์จึงเป็นอีกอย่างที่ปลั๊กไฟต้องมี 4. สวิตช์เปิดปิด ต้องเป็นสวิตช์ที่ได้มาตรฐานมอก.วัสดุสวิตช์ต้องดี การกดสวิตช์ต้องมีความแน่นในการกดลงไป 5. เต้าเสียบ ต้องเป็นรูเสียบที่รองรับแบบ 3 ขา และตัวเต้าเสียบต้องมีม่านนิรภัยที่ช่วยป้องกันในขณะที่เราใช้งาน จะเป็นตัวช่วยป้องกันไม่ให้ไฟดูดได้ และสิ่งสำคัญ ขาตรงกลางต้องเป็นตัวกราว ต้องมีกราวจริง ไม่ใช่แค่รูเสียบหลอก ตัวกราวนี้จะช่วยป้องกันในขณะที่มีไฟฟ้าเกินหรือไฟลัดวงจร จะช่วยปลั๊กไม่ให้เกิดความเสียหาย และเต้ารับกับเต้าเสียบต้องพอดีกัน ไม่แน่นจนเกินไป หรือหลวมจนเกินไป อาจเกิดประกายไฟในขณะที่เราเสียบหรือถอด 6. ตัววัสดุปลั๊ก ผลิตจากวัสดุพลาสติก ABS และ PC ที่ไม่ลามไฟหรือนำไฟไปติดกับวัสดุอื่นได้ ทำให้เราอุ่นใจปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้น 7. สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พลาดไม่ได้ก็คือ เราต้องดูที่กำลังวัตต์ว่าตัวปลั๊กนั้นรองรับได้สูงสุดเท่าไหร่ ถ้าเราใช้งานปลั๊กไฟได้อย่างถูกต้องก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้มากขึ้น อาทิเช่น ตัวปลั๊กรองรับกำลังไฟสูงสุด 2,300 วัตต์ ถ้าเราเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกำลังสูงทั้งหมดอัดแน่นในรางปลั๊กนั้น ก็อาจจะทำให้ปลั๊กไฟนั้นเกิดความเสียหายได้นั่นเอง ดังนั้นจึงเป็นความสำคัญและต้องทำความเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟที่มีราคาแพงแค่ไหนก็ตาม ถ้าใช้แบบผิดๆก็อาจจะเกิดความเสียหายได้เช่นกัน ก่อนการตัดสินใจในการเลือกซื้อ ต้องดูว่าต้องการใช้งานกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรบ้าง และเครื่องใช้ไฟฟ้ามีกำลังไฟเท่าไหร่แต่ละชิ้น เพื่อการตัดสินใจและการเลือกซื้อที่ถูกต้อง ปลั๊กไฟ Lumira ที่ได้มาตรฐานสูง ราคาไม่แพงที่ใครๆก็สามารถซื้อได้ ผลิตจากวัสดุที่ดีเยี่ยม มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาด มีการรับประกันสินค้า 3 ปี ช่วยดูแลความปลอดภัยให้แก่ชีวิตและทรัพย์สินภายในบ้าน มั่นใจ อุ่นใจไปกับการใช้งาน Lumira